สามฤดูในหนึ่งวันตอนนี้ก็เป็นจริงแล้วนะ <laughs> ในประเทศไทยความจริงก็เป็นจริงมานานสักพักแล้วล่ะ วันนี้ออกไปซื้อของทำงาน ตอนเช้าฟ้าขมุกขมัวเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตก พอตอนเที่ยงจะออกเท่านั้นแหละตก ก็เลยต้องกางร่มออกไป พอกางร่มเสร็จพอนั่งรถไปปั๊บ ฝนตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดพอตอนเย็นเท่านั้นแหละ อือหือ แดดออกเปรี้ยงเชียวสามฤดูจริงนะ ตอนเช้าอากาศเย็นๆเนี่ย แล้วระหว่างทางสิ่งที่แปลกประหลาดใจมากก็คือ คนไทยไม่ค่อยถือร่ม ไม่ค่อยใส่เสื้อกันฝน เอามอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อกันฝนไม่นับ แต่ก็สิ่งที่เห็นคือถุงก๊อบแก๊บคลุมหัวกันฝนน่ะ เริ่มมีอะไรแบบไทยๆ เลยสังเกตหลายๆอย่างเรื่องของกันแดดและกันฝน สิ่งที่คนไทยชอบใช้ เอามาให้ดูกัน อย่างที่หนึ่ง อุปกรณ์ที่ทั้งมีประโยชน์และมีประโยชน์ในด้านสมองและมีประโยชน์ในด้าน physical ด้วย หนังสือ หนังสือเนี่ยถูกใช้เป็นตำราอ่านหนังสือ ถูกใช้เป็นหมอนรอง <laughs> เวลาจะนอนสำหรับบางคน แต่ที่แปลกที่สุดในกรุงเทพนะครับ ที่แบบไม่มีที่ แทบจะไม่มีที่ไหนในโลกทำตามเราก็คือเอาสมุดหรือหนังสือมาบังแดด ถ้าเป็นผู้หญิงตามตัวเมืองก็จะเป็นกระเป๋ากุชชี่ กระเป๋านู่นนี่นั่นมาบังแดด เออหรือว่าเราควรจะออกแบบ product บางอย่างที่ใช้บังแดดแบบนี้โดยเฉพาะที่ไม่ต้องถือร่ม ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าร่มกัน ยู วี ในไทยเนี่ยทำไมถึงต้องคนถึงจะต้องเข้าใจว่าเออมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นอะไรอย่างนี้มันดู มันดูมีปัญหาถึงขนาดว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ทุกคนรู้สึกว่าแรดหรือเยอะทั้งที่ความจริงสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันเยอะกว่ากางร่มอีกนะ อย่างที่สองถุงก๊อบแก๊บถุงก๊อบแก๊บนี่ใช้สารพัดมาก ใช้สารพัดประโยชน์จริงๆ เป็นบูทลุยน้ำ เป็นสิ่งคลุมหัว รวมไปถึงเอาถุงใหญ่ๆมาคลุมตัว เคยเจอนะ ถุงใหญ่ๆมาคลุมตัวแล้วแบบ หาเสื้อกันฝนดีกว่าไหมพี่ ร่มเดี๋ยวนี้ก็ดีนะ อะไรอย่างนี้ ถ้าถือไม่ไหวก็มีเสื้อกันฝน คนไทยกลัวร้อน คนไทยกลัวฝน แต่ไม่คิดจะพกร่ม ไม่รู้จะเป็นยังไง ใครมีอะไรอีพิกแบบเนี้ยที่แบบ เห็นอยู่ทุกวันน่ะ แต่ว่าพอมาคิดดีๆแล้วมันแปลกอ่ะ เออ แชร์กันข้างล่างที่คอมเมนต์เลย วันนี้เดี๋ยวเกมไปก่อนแล้ว เอามาแชร์กันเท่านี้ บ๊ายบาย